เฮ้ย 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 เอ้า เฮ้ย นกไล่ เฮ้ย ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวเนี่ยไล่โดนไล่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จะตาย อุ้ย เกือบตาย โอเคครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนี่ผมก็มาเล่น Roblox map เก้าสิบเก้า คืนนะ อันนี้มาเล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เป็นยังไง โอเค เราตัดไม้ให้เขา อ๋อ อ๋อ เก็บไป อะไรก็ไม่รู้ ตัดไป เห็นเขาไปช่วยเด็ก ในเรื่องนี้อะไรนะ สำรวจหน่อยดิ เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ก็ตัดไม้ เสียงอะไรวะ โอเค เรา เก็บไปคอน ฮะ เตียง ฮะ ฮะ น้ำมัน โอเค เก็บไปแล้วกัน โอเค เราไปรวมกับเพื่อนนะ เฮ้ย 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 อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เฮล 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 เฮ้ย โอ้โห เติมครับ เฮ้ย เราหิวว่ะ คืออะไรวะเนี่ย โอเค วันที่เจ็ดว่ะ วิ่งเร็วยังวะ เออ เอาเนื้อกระ กระต่ายไปย่างไฟ คืออะไรเนี่ย ฮะ ดองอาหารหรือหมักอาหารไว้เนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ กลุ่มลึกลับบุกไฟ โอ้โหเพื่อน อะไรไปเนี่ยใครเชิญ ไหมเราเอาตัวรอดก่อน ฝนตกแล้วไฟดับไปเนี่ย ไม่เหลือ อ่ะคนที่สิบสองแล้ว เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหโต๊ะ ฮะอะไรมาอีก หึ นกเหรอ กบตื่นขึ้นมา อ๋อแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ เพื่อนวิ่งไปไหนอ่ะ ตัดไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยนกไล่ เฮ้ยทำไมต้องผมคนเดียวเนี่ยไล่โดนไล่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจะตาย อุ้ยเกือบตาย โอเควันที่สิบสามแล้ววะ เอาเรื่องวะ โอ้โหโอ้โหสิบห้าสิบหก คูณไปอีกเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ยิ่งเราสร้างเตียงมันยิ่งคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรวะนะ คีย์ เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  โอเคเนื้อเนื้อเอาเนื้อไป เฮ้ยโอ้โห เพื่อนเสียชีวิตอีก อย่าบอกนะว่า เราเหลือแค่สองคนเนาะ ทำไงอะ เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย โอ้โหตายหมด ตัวนี้คือที่ไหนวะเนี่ย เอาติดติด โอเคเราล่อเราล่อเขาออกมา ล่อเขาออกมา โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห กลางคืนมาอีกโอ้โห ไม่น่ารอดแล้วเนี่ยกลับเข้ากองไฟแล้วมันเนี่ย โอ้โหเพื่อนตายหมด ตัดไม้ตัดไม้ โอเคที่สิบเจ็ด โอ้ฝนตกฟ้าร้อง ยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย เก็บอะไรมาวะเนี่ย อุ้ยเอ้า อุ้ย ไม้เปียกเพิ่มไม่ได้อีก เฮ้ยฟ้าผ่าทำไมอ่ะ ฟ้าผ่าเรา หาที่หลบไว้เนี่ย โอเคเรา ลอง เอาเราเอาอะไรดี เราก็โอ้ยโอ้โหมาอีกแล้ว เฮ้ยขอหลบขอหลบขอหลบ ใครมาอีกโอ้โหพวกนี้มาอีก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห เราต้องหนีวะ โอ้โหเอาตัวรอดคนเดียว ทำไมวะ ไฟก็จะดับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ โอ้ รอดไปเนี่ย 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 เฮ้ย no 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 โอ้โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับ กับคลิปเอาตัวรอด ก็ได้ไม่ถึงสามสิบวันนะ ก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับ อาจมีต่อนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ